ทีนี้จะมาสอนคำนวณแบบปรับค่าเวลา มาดู 3 ตัวกัน DPB NPV แล้วก็ BC ส่วน IRR เขาบอกไม่ออกสอบ ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน มาดูตัวแรก คำนวณระยะเวลาคืนทุนแบบปรับค่าเวลา จากตัวอย่างเดิมได้ 3 ปีกับ 2.4 เดือน ทีนี้เขาถามว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เท่ากับร้อยละ 10จะได้ระยะเวลาคืนทุนเท่าแบบปรับค่าเวลาได้เท่าไหร่ นี่ตัวเลขเดิมเลย ทีนี้มีตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง DF R เท่ากับ 10% ก็ไปเปิดดูตาราง ปีที่ 1 DF เท่ากับ R เท่ากับ 10% นี่ปีที่ 1 year ปีที่ 1 10% 0.90 0.9091 นี่ปีที่ 2 3 4 5 ก็ไปใส่ในตารางเปรียบเทียบเป็นอย่างนี้ ส่วนตัวนี้มายังไง ก็คือผลตอบแทนสุทธิ 200 ตัวนี้คูณด้วย R 10% จะได้ตัวนี้ออกมา เสร็จปุ๊บ เราจะคิดแบบปรับค่าเวลา 4 ปีในไม่ใช่ ในปีที่ 4 จำนวน 322 บาท ผลตอบแทนสุทธิตัวนี้ ใช้ระยะเวลา 12 เดือน มาดูตรงนี้ก่อนก็ใส่ 12 เข้าไป คูณด้วยอะไร 179 มาจากไหน ก็คือ 909 ลบ 730 909 มาจากไหน เราคิดแบบปรับค่าเวลา ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็น 1,000 ไปเลย ทีนี้เราก็เอา 1,000 ตัวนี้มาคูณกับตัวนี้ ก็จะได้ 909 ลบ 730 เท่ากับ 179 730 นี้มาจากไหน มาจากตัวนี้ผลตอบแทนสุทธิแบบปรับค่าเวลาแล้ว ปีที่ 3 ได้ 3 ปีรวมกัน ก็จะได้ตัวนี้ออกมา หารด้วย 342 342 มาจากไหน 342 ก็จะมาจากผลตอบแทนสุทธิในปีที่ 4 ทั้งหมด เอาไหนวะ อยู่นี่ ก็จะได้ตัวนี้ออกมา 6.28 เดือน ก็คือก็จะได้ค่า DPB ออกมา ระยะเวลาคืนทุนแบบปรับค่าเวลาของโครงการนี้คือ 3 ปีกับ 6.28 เดือน โอเค